มานะครับ วันนี้ผมก็จะมานี้นะครับ ทุกคน ผมก็จะมาเล่น Roblox ครั้งแรกเลย นะผมอันนี้ผมก็ไปฟาร์มมาก่อนแล้วนะครับ อันเนี้ย อันนี้ผมก็ไปฟาร์มมาก่อนแล้วนะ อืมก่อนที่ผมผมก็กำลังกำลังคิดอยู่ครับ นี่ครับ ผมก็จะมามีตัวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมวาง unit ฟาร์มเงินนะครับ ทุกคน วางก่อนนะ คือคือที่ผมหายไปหลายวัน คือแบบผมคือแบบไปฟาร์มมานะครับ ก็เลยแบบหายไปนะครับ อืมผมไปนั่งฟาร์มมาทุกคนคนผมได้ตัวประมาณนี้มาครับ ประมาณเนี้ยครับ มี Green Laser มี อันนี้ครับ Camera โดรนแล้วก็ ไท Sinister Titan ที วี Man แล้วก็ปืนพิษแล้วก็ unit ฟาร์มเงินครับ ตัวผมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ผมก็จะอัพ unit ฟาร์มเงินก่อนนะ นี่ ตัว carry ที่ดีมาก เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ยทุกคนเฮ้ยจะหลุดไหมแห่หลุดนะ หลุดบอหลุดบอห้ามหลุดห้ามหลุด โอเคไม่หลุดนะครับกิน carry ดีมาก อัพกินไป โอ้โหดูดิโหทุกคนดูกิน กินเลเซอร์ มีใครมีกินบ้างบอกผมหน่อย เอาเขาพิมพ์อะไรมา เขาบอก ไม่ผมไม่แลกนะครับเขาจะมาแลกกินกับ โอเคผมอัพ unit ฟาร์มเงินต่อเลยนะทุกคน นี่ คือตอนนี้ผมไม่รู้จะแบบไปลง Free Fire ต่อไหมแต่ผมแบบ คือตอนนี้ตอนนี้ผมก็จะลง อี พี Roblox นะก่อนนะครับ เพราะว่าแบบเดี๋ยวนี้ผมแบบเน้นเล่น Roblox แหละเออถ้าผมจะเล่น Free Fire เดี๋ยวผมก็จะมาบอกนะ นะครับไหวไหมนี่ไหวไหมไหวไหมบอส toilet ไหวบอ เฮ้ย ไหวไหมนี่ไหวไหมครับผมน่าจะไม่ไหวมั้ง เฮ้ยเพื่อนมาอัพอะไรตรงนี้ ไหวมั้งครับทุกคนน่าจะไหวมั้ง ไม่ไหวทุกคนไหวกิเลเซอร์ดีมาก เลยครับไหวครับ อ่ะผมอัพกิเลเซอร์ดีกว่า อัพกิเลเซอร์เลย damage ก็จะประมาณนี้นะครับ อืมผมว่าผมวางโดรนเลยดีกว่า วางโดรน ไหวบอกโอเคไหวครับ skip เลย อัพ unit ฟาร์มเงินนะครับผม ผมอัพตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้ยังไม่เต็ม แปดร้อยพอดีครับ อัพเลย อันนี้ผม อันนี้เขาบอกว่า อันนี้มีหกสิบ wave ใช่ไหมครับทุกคน ใช่ไหมผมก็ไม่ได้เล่นโหมดนี้นานอยู่นะ หกสิบ wave ใช่ไหมทุกคน เอ้ยเพื่อนเพื่อนมีตัวโล่ด้วยอ่ะ อืม ผมวาง วางแค่นี้พอละเอ้ยผมวางกินเพิ่มดีกว่า วางกิน กิเลเซอร์เพิ่มมานะครับทุกคน ผมจะพิมพ์มานะเขาบอกว่าเขาจะแลกอะไรนะอยากอยากแลกกินกับทีวีน้ำแข็งแลกกับคอกบวกบวก คือมันไม่คุ้มนะคะทุกคนผมเสียต้องเสียแบบต้องผมต้องเอาก๊อตเก่าไปขายเลยอะ มา จะไหวไหมทุกคน <laughs> จะไหวไหมนี่ไหวครับทุกคน เอ้ยเดี๋ยวไหวไหมไหวไหมไหวไหม ผมไปอัปเกรด unit ฟาร์มเงินก่อนดีกว่า อัพ unit ฟาร์มเงิน เฮ้ยเขาอัพเต็มแล้วอ่ะทุกคน อ่าแต่ผมก็จะอัพบ้างนะ ผมอัพเป็นโดรนก็แล้วกันทุกคน เอาเป็นโดรนอัพโดรน โอ้ดำโอ้ทุกคนดูดิโอ้โหโล่ damage ดูนะ นี่นะครับโล่ก็แบบสามารถกันได้นะผมผมเห็นเขาบอกว่า ผมว่าโล่น่าจะกันได้อยู่ทุกคนไอ้ผมไปอัพ unit ฟาร์มเงินต่อ นี่ดิครับ มีใครมี unit ฟาร์มเงินซานต้าบ้างคือผมก็งงแล้วตอนนั้นอ่ะ เขาขายซานต้าไม่ค่อยกี่บาทเองแล้วคือตอนนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคนเขาขายเป็นร้อยอ่ะผมก็งงเหมือนกันนะ ทำไมเขาขายแพงจัง ผมก็งงเหมือนกัน อืมมา มาเดี๋ยวผมจะแบบตั้งใจเล่นนะทุกคน มาอัปเกรด unit ฟาร์มเงินก่อน เออ ครับ unit ฟาร์มเงินผมก็จะแอบเพราะว่าคือแบบมันจะได้แบบไม่เปลืองพื้นที่ตรงนี้จะได้วางที่ได้นะครับตรงนี้ นะเดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นแล้วนะ ผมจะไม่พูดประมาณสักสามสิบ wave เดี๋ยวผมไม่พูดใหม่นะเพราะเดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นละโอเคทุกคนผมไม่พูดแล้วนะ อ่าเดี๋ยวผมก็จะไว้ที่นี้ผมไม่อยากให้มันเงียบเกินไปทุกคนเดี๋ยวผมก็ไม่รู้ทุกคนจะแบบอยากอยู่เงียบไหมนะ อ้าวเขาพิมพ์ว่าทำไมเดี๋ยวผมตอบก่อน อ่าก็อยาก ออยอาก็อยาก อ่าเดี๋ยวผมก็จะเป็นอัพ unit ฟาร์มเงินต่อเลยทุกคน นะ นิวเทน ไหวไหมนี่ โอเคผมพิมพ์มาเลยไม่ใช่ใช่ใช่พิมพ์ผิดพิมพ์ผิดทุกคน ผมวางอัปเกรด unit ฟาร์มเงิน อัพเกมนะทุกคน อ่ะผมก็จะมาวางโดรนตรงนี้นะ อัปเกรดโดรน มาผมวางไดนาซินิสเตอร์เลยดีกว่าทุกคน เย้ นี่ไอตัวอะไรเนี่ยทุกคน โล่สะท้อนโล่สะท้อนด่วนอืมโล่ไม่เป็นไรทุกคน นี่ไปอัปเกรดซินิสเตอร์เลย ไหวทุกคนน่าจะไหวดูไหวอยู่แหละใช่ไหมทุกคน ไหวไหวไหว ชิปเลย นี่ครับก็ ผมจะวาง Green Laser เพิ่มเลยนะทุกคน Green Laser Green Laser เพิ่ม นี่คือผมใครที่แบบมีตัวไม่มีตัวเดี๋ยวผมจะอธิบายนะว่า Green Laser คือมันจะเป็นไง คือใครไม่อยากรู้ก็ข้ามไปเลยนะ คือ Green Laser ครับ มันก็จะแบบแบบ เอ่อ มันก็จะสามารถ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะที่ผมอ่านมา แล้วถ้าอัพเต็มก็จะสีเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าอัพไม่เต็มมันก็ถ้า skill แรกก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เป็นเลเซอร์อย่างนี้ อ่า ถ้าอันที่สองก็จะอัพมา นี่มันจะหัวไหล่เขาจะเพิ่มมาครับทุกคน หัวไหล่เขาจะเพิ่มมานะตรงนี้ อ่า อันที่สามถ้าอัพหกร้อยนะครับ นี่ก็ตรงนี้จะเพิ่มมาเนี่ย ผมเห็นตรงนี้ตรงนี้ทุกคน เห็นไหมเนี่ย ตรงขีดเนี้ยอ่ะ ถ้าอัพเลเวลเลเวลสามไปขึ้นไปเป็นเลเวลสี่ก็หนึ่งพันห้าก็ นี่ครับ กล้องจะเพิ่มมาข้างล่างนะทุกคนเห็นไหม นี่ครับมาถ้า ถ้าอัพสี่พันก็จะเต็มแบบนี้ครับ เป็นสี กล้องจะเป็นสีแบบนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมวางจัดวางใหม่กันดีกว่าไม่ค่อยตรง นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะอัพ Sinister ต่อเลยนะ อ่ะผมจะรีวิวทุกตัวที่ที่ผมเอามาว่ามันเป็นไง โดรนนี่นะครับ ถ้าเป็นโดรนอ่ะอันนี้คือ คือมันจะช่วยทำให้หลับในวงเนี่ยครับ วงวันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ วงก็จะประมาณนี้ครับทุกคน มันจะทำให้หลับ ถ้าอยู่ในวงคือ ไม่หลับนะครับ แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์หมดก็ หลับครับ อ่า ก็จะมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี้ก็อ่า Sinister นะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัพก่อนนะ นี่ครับ Sinister ก็จะแบบเก่งรองจาก Godly มั้งคือ ผมก็ไม่รู้ว่ามันดีกว่า Godly ไงนะคือ มันจะเป็น เอ โอ อี กับ Splash ใช่ไหมทุกคน Splash เนี่ย Splash ทุกคน คือมันจะโดนหลายตัวใช่ไหมทุกคน damage ก็เจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบไป หนึ่งหมื่นสองพันนะครับ cooldown ดาเลสอ่าวงก็ยี่สิบไปสี่สิบห้าก็ได้พอใช้ได้นะครับ เฮ้ย cooldown เขาไม่อ๋อนี่ cooldown ศูนย์จุดห้าไปสอง ศูนย์จุดสองนะครับ ดี พี เอส ก็พันห้าไปหกหมื่นนะครับ อ่ะ ผมอธิบายแค่นี้พอนะ เดี๋ยวท่านภูมิเดี๋ยวรำคาญนะครับ <laughs> แค่นั้นนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ผมก็จะวางไว้งี้เลยนะ นี่ Green Laser สี่ตัวเลย อ่ะ skip เลยทุกคน อืม โอ้โห อย่างรัวทุกคน คือผมได้ยินมาว่าคือ Green Laser คือตัว carry เริ่มต้นที่ดีที่สุดหรือเปล่าทุกคน ผมไม่รู้นะ เฮ้ย อีกขั้นเดียวจะ level max แล้วทุกคน เฮ้ย คนนี้เขา อ๋อ เขาเต็มนะ เฮ้ย คนนี้เขามาวางไททันนาฬิกาแล้วทุกคน ไททันนาฬิกา ครับทุกคน อีกอีกประมาณสองพันผมจะอัพได้แล้ว เย้ ผมเดี๋ยวผมจะ skip เลยนะทุกคน skip เลยเพราะว่าทีเลเซอร์แบกไหวอยู่แล้ว ครับ นี่พออัปเกรดเต็มก็จะมามีนะครับ มันมันจะมีเคียวครับทุกคน คนครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมไม่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมมานะครับทุกคน มาแล้วครับเออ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 มานะครับมาเดี๋ยวผมก็จะวางตรงนี้เพิ่มเลยนะ เดี๋ยวผมดูวงโดรนก่อน ผมจะได้กะระยะถูกนะทุกคน โดรนอยู่ตรงนี้ โอเคครับทุกคนถึงไหมอ่ะโดรนถึงครับ อัพไปเลยทุกคน เฮ้ ผมว่าตอนนี้น่าจะผ่านมันทุกคนเพราะว่าแบบ คือแบบกีเลเซอร์สี่ตัวแล้วก็มีโล่ที่ช่วยป้องกันอยู่แล้วก็มีซินิสเตอร์นะครับคือโดนตีทีนึงก็ อันเนี้ยที่โดนเคียวทีนึงก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะแบบเงียบยาวๆเลยนะเดี๋ยวผมมาพูดใหม่นะทุกคน let's go ปู้ มามามาทุกคน อัพตัวนี้เลยต่อใครนะครับ โอ้ผมก็จะวางวางหลายๆตัวหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมให้มันอยู่ในระยะโดนนะครับมันจะได้ฮิวได้ทุกคน นี่ทุกคนเนี่ยทำงานและโดนทำงานแล้วทุกคนเมื่อกี้โดนทำงานทุกคนเห็นไหมจะหลับแต่ก็มีโดนช่วยนะครับ ไททันคอกแมน คลิปเลยทุกคน อัพไปเลย เฮ้ยเพื่อนมีเท่าไหร่เนี่ยผมขอดูนิ โหเยอะเกิน ผมก็จะอัพตัวนี้นะครับ แล้วผมก็จะทยอยอัพนะทุกคน ให้มันอยู่ในวงโดน เพราะว่าแบบวนโดนจะได้คุ้มๆนะครับ เพราะมันจะได้เนี่ยผมอัพไปเลย ไหวอยู่นะทุกคน ไหวอยู่ ผมวางเพิ่มดีกว่า โดนอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมขยับโดนมาตรงนี้นิดนึงนะทุกคน วงถึงไหมทุกคนแต่ผมดูวงก่อน มาถึงนะทุกคนถึงอยู่นะ ผมไม่เห็นวงเลยอะ ว่าถึงอยู่มั้ง ว่าถึงอยู่แหละทุกคน ผมก็ไม่รู้นะผมขยับมานิดนึงพอ อัปเกรดตัวนี้ก็แล้วกันนะ ผมมาขยับมาวางตรงนี้หน่อย ทุกคน โอเคถึงเหมือนเดิมนะ นี่โดนตีนี่เคียวเคียว คือตัวแบบคือตัวนี้ carry มากทุกคนอะเลเซอร์แบบโอ้คือ slow ทั้ง slow แล้วก็แบบ คือวางหลายคือวางจำกัดวางสี่ตัวนะครับทุกคนใครยังไม่รู้ผมก็บอกได้นะ ผมบอกให้ ตรงนี้วางได้ไหมทุกคนผมลองวางดู วางไม่ได้ใหญ่เกิน โอ้ผมว่าต้องเอาโล่ออกอะ Rich Toilet เลย ให้ผมอัปเกรดตัวนี้เลย โอเคทุกคน ผมวางตรงนี้ก่อน วงถึงไหนนะผมดูแป๊บนึงนะทุกคนเฮ้ยวงถึงตรงนี้ วางไม่ได้เลยทุกคน ทำไงดี ขอซูมแป๊บนึงนะ อ่าผมมาวางไว้ตรงไหนดีอะ เพื่อนบังที่ผมหมดเลยอะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้กันทุกคน โดนไม่ต้องเอาก็ได้ตัวนี้คือแบบแครี่ดีอยู่แล้ว ลงโดน ผมว่าขยับโดนมาไว้ตรงนี้ดีกว่า ว่าขยับโดน เอาไว้ตรงนี้ทุกคน คือตรงนี้วงเยอะสุดแล้ว นะครับจะไหวไหมก็มาคอยดูกัน นะครับผม เอาเพื่อนผมอยู่ในนี้เหรอ เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนออกมาออกมา โอเค เดนคอกแมนกี่ตัวเนี่ยผมนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหห้าตัวทุกคน โอ้ my god สคริปต์ไปเลยทุกคน Massive Buzzsaw Oven ทุกคนผมชอบตัวนี้มากอะ ชอบมากเลยเลือดมันจะเยอะแต่ก็สู้ตัวผมไม่ได้คือ Massive Buzzsaw Oven คือแบบผมชอบมาก คน คือโดนผมมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ โดนโหโดนเก็บหมดเลยทุกคน โดนหมดทุกตัว ไม่ถึงทุกคน ถึงอยู่นะโดน โอเค Massive Buzzsaw ไหวไหมไหวไหมทุกคนไหวไหมไหวไหมไหวไหมเฮ้ยอย่าอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ ไม่หลุดทุกคนไม่หลุด carry ดีอยู่แล้วเกเลเซอร์ โอ้ยขีดสี่หมื่น โอ้ ยู เอฟ โอ มาทุกคน ยู เอฟ โอ toilet โอ้โห โดนผมทำงานไหม ไหวอยู่นะทุกคนไหวอยู่เฮ้ย wave มา wave จะ wave ห้าสิบแล้วทุกคน คิดไปเลย เฮ้ยผมจะอัพเต็มแล้วอีกตัวเดียวแค่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวทุกคนร้อยเดียวร้อยเดียวโอเคอัพเลย เต็มแล้ว โอ้เพื่อนไม่มีที่วางให้ผมเลยเหรอ เพื่อนขยับที่วางให้ผมหน่อย ผมวางตรงนี้ก็แล้วกันทุกคน หาที่วางแป๊บนึงเฮ้ ว่าตรงนี้น่าจะไหวอยู่ถ้าอัพ พอพอวงน่าจะถึงอยู่ทุกคน ขยับทุกคน โอเคไหวทุกคนถึงถึงวงถึงทุกคน เอ้ยผมจะชนะไหมเนี่ยโห นี่ตั้งผมตั้งใจเล่นมากเลยนะ โอ้คอกแมนเยอะมากทุกคน เอ๊ะผมขอเยอะๆหน่อยดี นิดเดียวเองอะ เฮ้อ เดี๋ยวผมจะไปเล่นอีกตานะทุกคนก็ไม่ผมก็ไม่รู้จะจะนานไหมอะ คน โอ้โหโหโห skip เลย แอัปเกรดตัวนี้ทุกคน คือยังไม่ทันออกมาจากหน้าประตูก็ตายแล้วอะทุกคนดูเลย คือแบบมันตึงเกินทุกคนดูทุกคนดูแค่คอกแมนแบบโอ้โหโหโห จะเกิน อ่ะผมเดี๋ยวผมจะ skip เลยมั้ย skip เลยไหมทุกคน <laughs> ไม่ skip ดีกว่า น่าจะพอไหวอยู่มั้งทุกคน ไหวไหม ไหวอยู่นะทุกคน ไหวอยู่ อัพผมอัปเกรดตัวนี้เลย ถึงบ้านวงตรงนี้ถึงไหม ถึงทุกคน โอ้โหเลือด ก็แบบก็ยังสู้ไม่ได้ทุกคน คิดเลย ผมน่าจะน่าจะวางอีกตัวแล้วผมก็น่าจะพอแล้วเพราะว่าแบบ เฮ้ยกิด toilet เหรอ เฮ้ยกิด toilet โอ้โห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 กิด toilet ก็แบบไม่ได้หวั่นไหวอะทุกคนดู กิด toilet อะ โอ้มาสีบอสโซเว่น ผมจะวางอ่า Sinister Titan ที วี Man อีกตัวแล้วผมก็จะพอแล้วผมจะไปวาง ปืนพิษดีกว่าเออผมวางปืนพิษดีกว่านะ ไม่เลวนะทุกคน อ่ะผมก็ skip ไปเลยนะไหวอยู่แล้วผม อ่ะเดี๋ยวผมก็จะเป็นวางปืนพิษนะ ปืนพิษเอาเป็นตรงนี้ก็แล้วกัน ที่ไม่มีวางเลยทุกคน ผมหาที่แป๊บนึงนะทุกคนโอ้เพื่อนแบ่งที่บ้าง โอเคไหวอยู่ คนจะไหวนะจะไหวนะครับสิบผมวางปืนพิษแบบสองตัวเลย double ปืนพิษทุกคน โอ้โหปืนพิษ ไหวไหมนี่ ผมอยากได้ god เก่าแทน Sinister Titan ที วี Man อะทุกคน god เก่ามันก็ดีนะ เออ คิดเลยทุกคน อ่ะอัปเกรดปืนพิษไปเลย โอ้โหมาเป็นล้านอ่ะทุกคนมาเป็นล้าน เป็นล้านเลย อัปเกรดปืนพิษไป ผมก็จะ อัปเกรดปืนพิษนะทุกคน โอ้เหลืออีกนิดเดียว ว้าสิบเก้า wave แล้วทุกคน โอ้ผมมาเร็วจัง ผมต้องอัปเกรดปืนพิษสักหน่อย อีกนิดเดียวทุกคน หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้า หมื่นห้าหมื่นห้า โอ้ Scientist Toilet ไปเลย เอาบอสมาแล้วทุกคน อัปเกรดเต็มพอดี มา ปืนพิษอ่ะอีกตัวหนึ่งเลยมา เอา unit ฟาร์มเงินออกเลย ระวังปืนพิษ หายปืนพิษก่อน วางตรงไหนดิ มาแล้วมาแล้วเฮ้ยผมวางปืนพิษแล้ว ไหวไหมนี่ไหวไหมไหวไหม ไหวเหรอทุกคนต้องไหวดิทำไมจะไม่ไหว โอ้โหโหยี่สิบสามล้าน เย้ทุกคนชนะแล้ว วู้ ชนะแล้วทุกคน เย้ ชนะแล้วทุกคน ก็ผมก็ขอ แบบลาทุกคนไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมวันพรุ่งนี้ผมมาลง อี พี Roblox ใหม่นะทุกคน บ๊ายบายทุกคน